ดีปังโต้ชิบหายเลย
แต่เรายืนให้เป็นแถวดีไหมครับนี่
หยุดดี
พี่ก็ยืน
โอ้ย สวัสดีครับอันนี้มาครบยังอ้าวเช็คยังอ่ะ
นะครับครบแล้วครับนะ
เช็คแล้วครับมาครบแล้วครับ
เดี๋ยวผมเริ่มอธิบายเลยแล้วกัน สวัสดีทุกคนนะครับผมอาจจะไม่ค่อยได้เข้ามาเนื่องจากว่าผมไม่ได้ขอให้พวกคุณเข้าใจนะแต่งานผมเยอะจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนทิศทางแล้วกันก็คือเดี๋ยวผมจะทำเป็น preset ขึ้นมาให้กับสภาตรงนี้ว่าเขาควรจะต้องทำอะไรบ้างเขาควรจะทำหน้าที่ใดบ้างและแนวทางการพัฒนาทั้งหมดเนี่ยผมจะทำที่นู่นให้เสร็จโดยที่ไร้รอยต่อทอเต็มผืนผืนเต็มหลังจัดการให้เสร็จหมดเลย กองให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะส่งต่อมายังที่นี่ก็คือสมมติที่นู่นผมคิดทางแก้ปัญหาขึ้นมาว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันควรจะต้องมีเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาณปัจจุบัน ผมก็จะเอามาลงที่นี่ถ้าเกิดว่าที่นู่นไม่มีปัญหาแล้วอย่าได้น้อยใจไป ผมขอเทสในสัดส่วนที่ เกี่ยวกับผู้คนที่ผมได้รับการฝึกฝนโดยตรงมาจากส่วนกลางแล้วนะครับอย่าน้อยใจมีแน่นอนและก็จะพยายามให้มันเร็วที่สุดด้วยเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับอ่ะโอเคเข้าเรื่องเลยก่อนอื่นเลย มันเป็นความรับผิดชอบของผมเองที่ผมไม่ได้มีเวลาเข้ามาจัดการ อะไรมากมายนักมันทำให้การติดต่อสื่อสารต่างๆหรือการประกาศทั้งในและนอกระเบียบการทุกๆอย่างเลย มัน ล่าช้าแล้วก็ไม่ได้สมบูรณ์ ยกตัวอย่างเช่นกรณีที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องการเอาบ้านคืนเรียกบ้านคืนทุกหลัง เรียกบ้านคืนทุกหลังเนี่ย มันค่อนข้างที่จะล่าช้าทางการสื่อสารเนื่องจากว่าก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่าอยู่กันคนละประเทศนะครับผมถึงจะมีช่องทางการติดต่อข้างนอกแต่บางที คนที่อยู่ใกล้ผม ผมก็จะช่วยเขากรองความคิด แล้วก็พัฒนาประสิทธิภาพเขาแต่ตรงนี้ผมถามว่า น้องๆสภาทุกคน เขาทำในส่วนที่ผมไม่ได้มานั่งปลูกฝังให้เขาไม่ได้มาช่วยคัดกรองช่วยพัฒนาให้เขา เขาก็ค่อยๆเติบโตด้วยตัวเองอยากจะให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับว่าเขาเติบโตด้วยตัวเองที่นี่ เพราะฉะนั้นข้อผิดพลาดมันมีอยู่แล้วครับแต่ข้อผิดพลาดนั้นน่ะมันก็ดูต่อมาว่าเราจะมาแก้ไขกันยังไงเรายอมรับกันได้หรือเปล่าว่าเฮ้ยเราจะไปพร้อมๆกันที่นี่อาจจะไม่เหมือนที่นู่นตรงที่ ที่นู่นน่ะผมใช้เวลาปลูกฝังมา2 ปีกว่าจะมีที่นี่เนี่ยมันก็สักระยะเลยนะครับ ทุกคนที่นี่ก็อาจจะเป็นผู้เล่นที่มาจากต่างประเทศที่ไม่ได้รับการฝึกสอนมาหรืออะไรบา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 สภาที่นี่ก็เช่นกันเขาก็เป็นประชาชนเหมือนกับพวกคุณทุกคนเพราะฉะนั้นอยากให้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการทำงานและการพัฒนาควบคู่กันไปด้วยนะครับ ในส่วนกรณีบ้าน ผมขอโทษด้วยที่การทำงานล่าช้าและ ค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดเกินไปอันนี้มันเป็นความผิดของผมเองที่ผม ไม่ได้เข้ามาบีบงานเลย และผมจะรับผิดชอบตรงส่วนนี้โดยที่ การเรียกบ้านคืนครั้งนี้ปกติระยะเวลาการประเมิน ก็จะมีชิงบ้าน ก็จะอยู่ราวๆเดือนครึ่ง สำหรับปกติแต่ผมจะรับผิดชอบ ครั้งนี้นะครับครั้งนี้เลยความผิดพลาดอยู่ที่ตัวผมเองที่ผมไม่ได้มาดูแลน้องเขา ผมให้เลยเต็มที่3 เดือน 3 เดือนคุณชิงบ้านรอบนี้ใครก็ตามที่ได้บ้านไปผมให้ระยะเวลา3 เดือนเพื่อชดเชยส่วนบกพร่องของผมเองที่ผมไม่ได้เข้ามาดูแลตรงส่วนนี้ ได้บ้านรอบนี้อยู่ยาวๆเลยครับ3 เดือน เงื่อนไขก็คือ จำนวนคนที่ลงชิงบ้านเนี่ย มันจะทำให้ผมปลดล็อกบ้านทีละหลังด้วยจำนวนคนชิงบ้านคุณลงมา20ผมก็จะคำนวณแล้วว่าสัดส่วนที่จะเปิดบ้านให้ใช้งานได้มีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแล้วแต่พวกคุณ รอบนี้ถือเป็นรอบ พิเศษ ผมรับผิดชอบให้ เลยฟังก์ชันการใช้งานของบ้านเหมือนกับที่นู่นเป๊ะ โมเดลบ้านใหม่มาเสร็จปุ๊บมี AirDrop มีทุกอย่างครบหมดแล้ว ยกเว้นเครื่องขุดเจาะน้ำมันที่ detail ค่อนข้างละเอียดอ่อน ในส่วนนี้ต้องขอเวลาเพิ่มเติม ถ้าเกิดว่ามีใครเห็นด้วยกับความรับผิดชอบของผมเนี่ยว่ามันสมเหตุสมผลแล้วกรุณาชี้นิ้วขึ้นหน่อยครับ อ่ะขอบคุณนะขอบคุณทุกคนที่เข้าใจจริงๆแล้วก็ตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปผมจะใช้เวลา2 ชั่วโมงนะครับเพื่อสแปร์รออยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นเอ้ยไม่ดิ มันค่อนข้างกระชั้นชิดเนื่องจากว่าผมต้องทำอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วย5 โมงถึง6 โมงของทุกๆวันผมจะมารอท่านอยู่ที่โดมถ้ามีข้อสงสัยหรือจะอะไรเนี่ย ก็เข้ามาได้ช่วงเวลานั้น ชั่วโมงเดียวแต่ผมให้ได้ทุกวัน นะครับหรือถ้าเกิดว่ามีปัญหาเร่งด่วนจริงๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะคุยกับสภาอีกทีนึงให้เขาติดตามผมส่วนตัวได้เลย โอเคนะครับส่วนเรื่องบ้านวันนี้ผมขอโทษด้วยจริงๆขอโทษด้วยจริงๆมันเป็นความผิดของผมเอง ก็อย่าไปโทษน้องๆเขาเลยเพราะว่าผมไม่ได้มาแบบฝึกสอนเขาด้วยตัวเองอะนะ ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของผมไปแล้วกัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะแต่ส่วนเรื่องการอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทุกๆครั้งที่มีการอัปเดตผมจะมาอธิบายรายละเอียดแบบแผนวิธีการเล่นให้ทุกคนฟังแล้วกัน นะครับ ขอความร่วมมือด้วยนะแล้วก็ขอโทษด้วยจริงๆครับสำหรับเรื่องนี้นะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยว สำหรับแก๊ง ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับเร็วๆนี้ทันทีที่บ้านลงคุณชิงบ้านกันจบเสร็จปุ๊บผมจะแก้ไขปัญหา จะเอา3อย่างที่ลงมาก็คือ1 EMP EMP ในที่นี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกครั้ง2ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการคาตีนกรณีโดนคาตีนเนี่ย มันมี ปัจจัยเพิ่มเติมให้เล่นกัน แต่ต้องได้บ้านก่อนนะ กรณีที่3คือการทำงานของหมอเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาอัปเดตหลังจากที่พวกคุณได้บ้านครบหมดแล้ว นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับถ้ามีข้อสงสัยเนี่ย เดี๋ยว เราค่อยคุยกัน โอเคนะครับสำหรับแก๊งขอบคุณมากครับเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณจริงๆครับขอโทษด้วยนะครับทุกคนขอโทษด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเชิญได้เลยครับขอบคุณมากครับ
ครับ
คุณนะครับ
ว่าไง
พี่เรื่องงานดำพี่
เรื่องงานดำยัง
ยังใช่ไหม
ยัง
งั้นให้เลื่อนออก
มารวมก่อนครับแป๊บนึงครับ
เรื่องงานดำยังครับเชิญได้เลยครับเชิญได้เลยครับ
เดี๋ยวเชิญกลับเลย
เชิญได้เลยครับเชิญได้เลย
นะคะหนูขอถามหน่อยได้ไหมคะ
ว่าไงจ๊ะ
เรื่องจำนวนที่น้าบอกว่าจำนวนคนที่ลงแล้วจะคิดจำนวนสัดส่วนบ้านนะคะหมายถึงแก๊งที่ลงหรือจำนวน
แก๊งครับจำนวนแก๊ง
โอเค
คือจำนวนคนเนี่ยมันมีขั้นต่ำอยู่แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ฮัลโหลไม่ได้ยินเลยครับ
นะครับได้ยิน
ครับได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับ
พอดีผมอยากสอบถามครับว่า เรื่องเศรษฐกิจในเมืองครับน้ำมีแผนที่จะเปลี่ยนแปลงไหมครับเพราะว่า
ประมาณว่า
มันมีแบบ supply demand มันต่างกันครับ
เท่าไหร่เนี่ยเขาจะไปคิด
คนต้องการขายเยอะกว่าคนซื้อครับมันแก้ตรงนี้มันแก้ไขยังไงได้ไหมครับ
น่าจะประมาณนี้
แก้ไขยังไงอันนี้
ใช่น่าจะประมาณนั้น
เดี๋ยวผมขอใช้ข้อมูลเพิ่มเติมก่อนแล้วกันครับไอ้เมโลส่งเรื่องให้บอตตี้เดี๋ยวผมขอใช้ข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะรับอัปเดตให้
คือจากที่ผ่านมาครับที่เนี่ยครับช่วงยามมัน supply demand มันต่างกันครับแบบคนซื้อมากคนซื้อน้อยกว่าคนขายครับคนต้องการขายมันเยอะกว่ามากๆเลยครับ
อันนี้ในส่วนของตรงส่วนไหนนะครับ
ก็เขาหมายถึงทุกอย่างแหละ
ทุกอย่าง เลยใช่ไหมครับทุกงานขาวงานดำบาบาบา
ประมาณนะครับส่วนใหญ่น่าจะเป็นพวกงานขาวครับงานดำผมว่าน่าจะขายออกกันอยู่ทั่วๆไปอยู่แล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นงานขาวครับหลักๆที่เป็นพวกแบบเป็นไม้เป็นเหล็กอะไรพวกนี้ครับ copper อะไรเงี้ยคือคนขายเยอะกว่าคนซื้อมากๆแล้วผมเลยอยากลองสอบถามดูครับเพราะว่า
ได้ครับ
เพราะว่าแก๊งผมเอาจริงๆก็คือกู้ตังมาครับแล้วมันมีของแต่ว่าตอนนี้คือ ขายได้ยากมากครับ ประมาณนั้นก็เลยมาสอบถามดูครับในส่วนของตรงนี้
โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทางเรื่องนี้เดี๋ยวประสานงานให้คร่าวๆนะครับแต่เดี๋ยวในเรื่องของคำตอบหรืออะไรยังไงเดี๋ยวให้ทาง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งเรื่องให้บอลตี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะรวบรวมข้อมูลใช้เวลาหน่อยนะ
ได้ครับได้ครับไม่เป็นไรครับเอาที่ทางน้าสะดวกก็ได้ครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
งั้น
นะครับผมถามได้ไหมว่า
ได้ครับได้
สายชิงบ้านเนี่ยจะออกมาเร็วสุดได้วันไหนครับ
สายชิงบ้านเหรอครับก็หลังจากที่เขาเปิด กำหนดระยะเวลาเสร็จพอปิด เขาก็น่าจะกำหนดได้แล้วครับ ก็น่าจะเริ่มตอนที่ปิดรับสมัครเลย
คือผมลองถามสภาแบบสภาบ้านเขาบอกว่าวันที่9ก็คือวันที่9มันเป็นวันชิงเลยอะครับผมอยากได้ก่อนเนิ่นๆนะเพราะว่าจะได้ให้ทุกคนเตรียมตัวถูกเพราะว่าปัญหานี้หลายๆแก๊งก็น่าจะเจอด้วยถ้ามันแบบประกาศกระชั้นชิดอะไรแบบเนี้ยครับ
อ๋อเข้าใจครับเข้าใจ ได้เลยครับเดี๋ยว แป๊บนึงนะไอ้นี้ปิดรับสมัครชิงบ้านเมื่อไหร่
เกือบเบื้องต้นปิดไปแล้วครับนะวันที่29ครับ
ปิดแล้วเนี่ยเบลตี้ไอ้โบ๊ทอยู่ไหนอะเมโล
เดี๋ยวบอลตี้คุยงานอยู่ครับเดี๋ยว
รอจับสายอยู่ครับนะ
เดี๋ยวน่าจะเหลือเรื่องให้บอลตี้ทำสายครับแล้วก็เดี๋ยวให้บอลตี้เรียกประชุมอีกที
งั้นก็ให้
เบื้องต้นถามการ์ดไปแล้วครับนะการ์ดบอกว่าเดี๋ยวรอเบลตี้เคลียร์เสร็จเดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะเรื่องจับสายเนี่ยเดี๋ยวผมจะเร่งให้ ภายใน วันที่3แล้วกันครับเดี๋ยวผมคุยกับเบลตี้ให้ก่อนวันที่3จะได้เตรียมตัวกันได้
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับขอโทษด้วยนะครับครับ
ไม่เป็นไรครับ
นะครับมีอีกเรื่องนึงครับเนื่องจากล่าสุดครับผมได้เปิดโคม่าไปครับแล้วสภาทำการปิดยื่นใบพาครับ ผมจะได้เวลาชดเชยไหมครับ
โคม่าอ๋อชดเชยให้ครับชดเชยให้
โอเคครับ
ได้เดี๋ยวบวกเวลาเพิ่มให้ครับเอาจับจดเรื่องไว้ด้วยนะ
ครับ
อันนี้คือทุกแก๊งเลยใช่ไหมครับที่มีโคม่าเลย
ใช่ครับใช่คือถ้าเกิดว่าเราปิดทำการเราปิดนู่นนี่นั่นใช่ไหม มันก็เป็นเวลาฟรีของเขาอยู่แล้วก็บวกเวลาให้เขาดูตามความเหมาะสมเลยครับ
ครับทราบครับ
มาถึงเวลาไฮไลท์ขยับเข้ามาใกล้ๆทั้งคู่เลยมาทั้งตำรวจทั้งหมอเลยมา
ตำรวจกับหมอใช่
มา ถึงเวลา
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ พี่จะให้เวลาเรา วันละชั่วโมงหนึ่งในวันที่เราเตรียมคำถามไว้เลยจะสอบถามอะไรพี่อยากจะพัฒนาส่วนไหนเดี๋ยวพี่เข้ามาช่วยเราทุกวันวันละชั่วโมงแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนพี่ตาย ก็คือพี่น่าจะ ไม่ได้เข้ามาก็ต้องเข้าใจพี่ด้วยว่าพี่อาจจะตายแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นข้อผิดพลาดในเรื่องเนี้ยจำไว้ให้ดีพี่ไม่โทษพวกมึง แต่พี่ควรจะขอบคุณพวกมึงมากกว่าที่มาช่วยเหลือกันทำงานเนาะ เพราะก็ไม่ได้อะไรตอบแทนคือเข้าใจทั้งคู่เลยทั้งตำรวจทั้งสภา ไม่โทษกัน แต่มันต้องไม่เกิดขึ้นอีกเราทำได้ไหมทุกคน
ทราบครับนะทราบครับ
ครับ
ได้ครับ
เรื่องแรกที่เราจะทำก็คือการเตรียมตัวการเตรียมตัวตามความเหมาะสมในที่นี้ก็คือ1เรารู้แล้วว่าต้องทำอะไรรีบกำหนดรีบฟิกรีบแก้ไขมันอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะใช้ประเมิน ในที่นี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องระยะเวลาตามความเหมาะสมเรารับข้อมูลมา ว่าเฮ้ยเนี่ยเราต้องทำอย่างนี้นะพอเราสรุปเรื่องเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็ดูว่าผลกระทบมันมีอะไรบ้างแล้วก็จัดการได้เลย ล่วงหน้าให้เขาได้เตรียมตัวแล้วเขาคนอ่ะเราลองคิดสภาพตามนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ให้เวลาเขาพักหายใจอ่ะ แล้วเป็นอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเขาจะเกิดความเหนื่อยล้าและเขาก็จะไม่สนใจอะไรพวกเราแล้วเราเข้าใจใช่ไหมครับ เขาไม่คิดที่จะฟังด้วยถ้าเกิดว่าคนเราเกิดความเหนื่อยขึ้นมันจะเกิดข้อครหาต่างๆนานามากมายเพื่อมาทดแทนความเหนื่อยตรงนี้เพราะฉะนั้นพี่ไม่โทษพวกมึงแต่เราจะทำให้มันรัดกุมขึ้นโอเคนะ
ครับ
ทราบครับ
แก้ไขแล้วเดี๋ยววันตั้งแต่วันที่1ก็เจอกันวันละชั่วโมงแล้วกันนะแล้วส่วนเรื่องอลิส
ไม่อยู่ อยู่หรอ
มาแล้ว
เรา พี่อยากฝากเราเรื่องนึง เราพี่รู้ว่าเรารับงานเยอะแต่ว่า ต่อจากเนี้ยแชร์กันทั้งสภา ข้อมูลส่วนไหนพี่ห้ามเลยนะห้ามข้อมูลรั่วไหลรับผิดชอบส่วนรวมแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องกันจริงๆอ่ะใครที่ทำงานเยอะเกินไปหยิบคว้ามาทำมาช่วยกันทำได้เข้าใจใช่ไหมทุกคน
เข้าใจครับ
ไอสภาเอเนี่ยสภาฝั่งน้ำเงิน เนี่ยวันเนี้ยพวกเองต้องช่วยเขาปรับ mindset อีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการทำงานว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราอยู่กันเป็นทีมเราคือทีม ไม่มีใครแบกใคร อธิบายการทำงานคุยกับเขา เขาสงสัยอะไรก็ตอบ เข้าใจใช่ไหม จับคู่เลยไปจับคู่ยืนเรียงจับคู่แล้วเดินไปคุยกันเลย เอาตำรวจมาเชิญ มิ้วมา
อยากจับคู่บ้างอะ
ทีเคอยู่ไหน
หมอ
คือ ตอนนี้ค่ะ นี่จะชี้แจงว่าตั้งแต่ เราคุยกันเรื่องแบ่งเขตแล้วก็บอกชมพูไม่สามารถไปไล่เขตได้ใช่ไหมคะ
พี่เรียบเลยอะ
จำนวนตำรวจในการเข้ามันซึ่งค่อนข้างน้อยอย่างเห็นได้ชัด ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อวานตีกัน3คู่แล้วเขาเล่นกลุ่มใหญ่ซะส่วนมากมันทำให้ตำรวจไม่สามารถเข้าไปปิดเขตใดเขตหนึ่งได้ค่ะอย่างเช่น มีเคสนอกเมือง มีเคสในเมืองกลุ่มใหญ่แล้วก็อยู่แค่กลุ่มใหญ่แค่เคสเดียวแล้วก็มีนอกเมือง2กลุ่มเนี้ยค่ะ มันทำแล้วคือที่เราคุยกันว่าถ้าในเมืองยังมีเคสอยู่ในเมืองก็ไม่สามารถมาเติมนอกเมืองได้ อ่ะทีเนี้ยตำรวจในเมืองมันมีแค่5คันมันไม่สามารถไปปิดกลุ่มใหญ่ได้เงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
กลุ่มใหญ่นี่คือ spare ศพใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
spare ศพ40ศพทีเดียวเลยที่เดียวเลย
ไม่สี่ศพไม่สี่ศพไม่40 40หมายถึงว่าแบบเหมือนแบบว่าในเมืองมันมีแค่เขตเดียวใช่ไหมคะแต่ว่าเขากักศพแค่ กักศพในกลุ่มใหญ่อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเคสนอกไม่มีแล้วอะค่ะมีแค่ตรงนั้นตรงเดียวเนี่ย
อ๋อเข้าใจละ ก็คือมันติดอยู่ตรงแค่ spare ศพเป็นกลุ่มใหญ่
ใช่
อย่างสมมติ spare ศพเขตล่างเขตบนก็มาช่วยไม่ได้
ใช่ค่ะ
ไอเรื่อง spare ศพเนี่ยมันอยู่ที่การจัดสรรกำลังแล้วอย่างสมมติใช่ไหมเดี๋ยวเร็วๆเนี่ยพอบ้านมาเสร็จปุ๊บ พี่จะเอา EMP เข้าเลย ก็คือ EMP ในที่นี้ก็คือถ้าเกิดว่าสมมติแม่งสแปร์ศพใช่ไหมแล้วก็ปิดล้อมแล้วปัก EMP เลยให้รถมันพัง มันจะเพิ่มการเล่นในการจับกลุ่มของทั้งแก๊งแล้วก็ตำรวจมากขึ้นแต่ หน่วยงานไม่มีผลกระทบนะ
ทีเนี้ยหนูจะถามนะว่านะจะอยากจะให้แบ่งเขตเหมือนเดิมไหมอะค่ะ
คือมันตอนนี้มันสัดส่วนการเล่นใช่ป่ะ สัดส่วนการเล่นอ่ะเนื่องจากว่าตำรวจมันเยอะเยอะมากๆใช่ไหม แล้วเขาก็เลือกที่จะไม่ออกมาเล่น เราในภาพออกไหมมิว
ใช่ค่ะแต่ว่ามิวจะแจ้งนะว่าตอนเนี้ยมันค่อนข้างจะน้อยแบบลงครึ่งหนึ่งเลยอะค่ะเพราะตอนนี้ตำรวจมาแจ้งออกประมาณ20คนได้
อ่าฮะ
แต่นะจะให้ลองเป็นแบ่งเขตเหมือนเดิมก่อนใช่ไหมคะ
เออ
โอ้อยากพูดกับใครเราเลือกเลยเรา
ถ้าเกิดว่าตำรวจออกใช่ไหมครับ
ศึกษา
ก็เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ได้เลย
ตอนนี้มี กำลังหมุนเวียนเท่าไหร่อ่ะ
พี่หมีไม่ได้พูดนั้น
ตอนนี้
โอ้ย
เช็คกันนะคะ
อันนี้อะไรพี่ลิทาเหรอพี่
ถ้าเป็นช่วง peak time อะค่ะจากเมื่อก่อนมันมีประมาณ50
ใช่ ครับ
ถึง 60คนนะคะตอนนี้มันมีแค่ประมาณ30บวกลบไม่เกินนี้ค่ะ
อ๋อถ้าเกิดว่าเหลืออยู่ใน30บวกลบก็รวมเลยครับไม่มีแบ่งเขตแล้วเดี๋ยวอัปเดตกับแก๊งได้เลย
น่าจะมีพูดกันหมด โหลของมันอยู่เลิฟมี
โอเคค่ะ
ได้เลย
ใครหมดยังครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราอยากให้ฝึกลองใช้ EMP ดูในกรณีสแปร์ศพ เนาะ รวมได้เลยมิวฝากอัปเดตกับแก๊งด้วยนะ
ได้ค่ะนะ ค่ะนะยังถามยังมีเพิ่มอีกค่ะ
ว่าไงน้อง
<laughs> ทีนี้C8 ที่ไล่ได้คันเดียวอ๋ออันนี้มันไอ้นี่แล้วเนาะรวมได้แล้ว
ตอนนี้30 กว่าคันใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่โอ้โทษที
ตอนนี้
<laughs> สามสามสิบประมาณ
C8ที่นี่เหมือนนะให้เล่นแค่คันเดียวค่ะ
คันเดียวใช่ใช่ค่ะ
ทีเนี้ย คันเดียวของนะในที่เนี้ยค่ะคืออยากทราบว่า คือเป็นหนึ่งคนถือไหมหรือ
อ่ะ
เออนี่ไง
ว่าสามารถเวียนกันใช้ได้
ครับพี่
อย่างเช่นสมมติว่าหนู
รีตัวไหมครับ
ลีนี้หนูใช้ใช่ไหมแล้วลีหน้าหนู
ไม่ดี
โอเคครับพี่
จะให้น้าใช้อย่างเงี้ยได้ไหม
เดี๋ยวตอนนี้กำลังตำรวจเหลือ30คนใช่ไหมเราก็เปิดเป็น C8 5คันเลยก็ได้ครับ
ใช่ค่ะ โอเค
ถ้าเหลือ30กว่าคนนะแต่ถ้าเกิดว่าได้กำลังตำรวจเพิ่มเราก็ต้องมานั่งแก้แผนใหม่อีกทีนึง
ได้ค่ะ
ได้
นะแล้วปอกชมพูอะค่ะนะจะให้กลับไปไล่เคสได้
ไม่ต้องกลับเนี่ยเดี๋ยวไป
ไล่เลยเต็มที่
เหมือนเดิมไหม เพราะว่ามันมีปัญหาที่ว่าตอนเนี้ยมันมีปัญหาที่ว่าพอปอกชมพูไม่ได้ไปไล่อยู่สนมันมีประชาชนที่ว่าเรียกเขาไปแล้วก็ไปแทงเขาแล้วก็ไปปล้นเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เหลือ 30 กว่าคน ประชาชนเรียกตำรวจไปแทงแล้วก็ปล้น
ใช่แล้วก็มีเมื่อวานมีอีกกรณีหนึ่งน้องไปเปิดข้าวที่ตู้แดงแลนด์มาร์คค่ะแล้วก็โดนแก๊งแทง
อ๋อฮะ แทงในแลนด์อะนะ
ใช่ค่ะ
แล้ว ประสบเนาะ
แต่คือชัดเจนว่าเขาไม่ได้ใส่ปลอกแล้วเอ้ยไม่ได้ใส่เกราะแล้วก็เป็นปลอกชมพูซึ่งเราชี้แจงเขาไปแล้วว่า ตำรวจคนนี้ไม่ได้ไล่เคสอะไรเงี้ย
โอเค
อันนี้หนูแจ้งสภาไว้แล้ว
แจ้งมาเลยครับถ้าเกิดว่าจับได้ก็เดี๋ยวให้สภาจัดมันชุดใหญ่เลย แต่ให้เป็นหน้าที่ของสภาแล้วกันเดี๋ยวพี่จะทิ้งเรื่องไว้
มีตำรวจไปถามน้าอีกไหม
โอ้
ไม่มีหนูงั้นหนูถามส่วนตัวของหนู
โอ้ย
หนูสามารถใช้ดอทไปไล่ได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะแต่ว่าหนูต้องไปด้วย
ใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะ
มันเป็นรถส่วนตัวของเราเราใช้ได้เลย
โอเคครับนะ
ได้จ้า โอเคส่วนเรื่องประชาชนอะไรพวกนี้ถ้าเกิดว่าสมมติจับประชาชนทำร้ายหน่วยงานหรือนู่นนี่นั่นใช่ไหม ที่มันผิดกับกฎของสภาเนาะส่งให้สภาเลย
ได้ครับ
โอเคครับ
อันนี้ขอนะคะมารีขอ recheck อีกรอบหนึ่งก็คือว่านับจากนี้ตำรวจก็คือจะไม่มีการเล่นแบ่งเขตเมืองบนกับในเมืองแล้วถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
ก็คือเป็นไล่เคสเป็นตามนำแพทเนาะ
ถูกต้องครับ
เหมือนเดิม
แล้วก็อธิบายถ้าเกิดเขามีข้อสงสัยทำไมยกเลิกแล้วก็บอกไปเลยเนื่องจากว่ากำลังตำรวจ
โอเคครับ
ลดลงแล้วเหลือ อยู่จำนวนเท่านี้เท่านี้เท่านี้ก็เลยต้องแก้แผนกลับไปเป็นแบบเดิมโอเคนะ
โอเคครับ
ครับผม
นะแล้วถ้าสมมติว่าตำรวจมันพอรู้ว่ามันไม่ต้องแบ่งเขตแล้วแบบมันกลับมาเหมือนเยอะเหมือนเดิมเราก็ทำเหมือนเดิมถูกไหมคะ หรือว่า
ถูกต้องครับถ้าเกิดว่ามันเยอะเกินไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่จำนวนคู่ที่เล่นด้วย
โอเคครับ
ใช่พี่ก็ต้องมานั่งดูอีกทีเดี๋ยวพี่ขอข้อมูลจากสภาแล้วกันหรือว่าเราก็ได้มิวเราดูจำนวนคู่เองเลยแล้วเรามาคุยกับพี่
โอเคหนูบอกเมโลอีกทีนึงก็ได้
โอเคโอเค
นะครับ
ครับ
เดี๋ยวหมอขอสอบถามเรื่องของหมอที่ว่าในเมื่อกรณีกำลังตำรวจลดลงเนี่ยครับแล้วทางของหมอนี่สามารถนำรถออกไปบัมหรือขวางได้เหมือนได้ไหมครับหรือยังไม่ได้
จัดไปอย่าให้เสีย
ได้ใช่ไหมครับ
full set อัลบั้มชุดใหญ่ชุดเต็ม
โอเคครับ
โอเคครับ
แต่มันจะมีรถที่ห้ามอยู่เดี๋ยว
มันจะมี2คันที่ห้ามครับที่มันยิงไม่ตก
มีครับครับใช่ครับเป็นรถตู้
เอาถามยอตตี้น่าจะได้
ใช่ใช่ใช่เป็นรถตู้กับรถไอ้ รถไทคานใช่ครับ
ได้เลยครับเต็มที่ลุย
ขอบคุณครับนะครับ
ผม
คุณน้าครับ แล้วก็เดี๋ยวกัดบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยคุณน้าคุยกับตำรวจเสร็จเดี๋ยวฝากคุยกับเรียวเซ้งข้างหลังต่อด้วยครับเรื่องที่กรณีวันนั้นว่าปอกที่เขาพูดเหมือนประมาณว่าปอกแขนไหนก็โง่เหมือนกันนะครับ
อ๋อ
เรื่องคำพูด
ใช่ครับ เขาพูดเขาบับตำรวจตอนที่เขาอุ้มโจรนะคะเมืองบนเขาพูดกับตำรวจว่าจะปอกแขนหรือปอกดำตำรวจก็โง่เหมือนกันหมด
คือเหตุการณ์เป็นงี้ค่ะนะคือภาพตำรวจอะเห็นเขาล้มแล้วจึงแย่งศพค่ะแต่ว่าเขาอะบอกว่าเขายังไม่ล้ม
ใช่ค่ะ
เขาก็เลยเหมือนอารมณ์เกมอะค่ะเลยหัวร้อนว่าแบบ แล้วเพื่อนเขาในแก๊งเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปคุยกับ
อันนี้หลังจากที่เราเรียกเขามาคุยหรือเปล่าเมโล
เหมือนเราจะยังไม่ได้คุยกับเขาเลยครับเพราะเหมือนวันนั้นเราจะคุยแล้วแต่เขาก็ตอนนั้นเหมือนเจ้าของคดี
ตำรวจ
ก็ไม่อยู่ด้วยทางเรียวเซน ฝั่งนู้นก็ไม่อยู่เหมือนกัน
มาให้หมดเลยทีเดียว
ก็คือเหมือนว่าอันนี้ก็ กัดก็อยากให้คุยกับเขาด้วยในเรื่องของแบบว่าการใช้คำพูดหรือการประพฤติตนของตัวที่เขาเองก็เป็นเก้าอี้ด้วย มีให้เรียกเลยนะครับ ขอโทษครับนะ
นะครับขออนุญาตนิดเดียวครับ เรื่อง C8 ก็คือไล่เคสธรรมดาไม่ได้เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ไล่เคสธรรมดาC8 เอาไว้ใช้ในตอนอุ้มแล้วกันครับ
ครับขอบคุณมากครับ
มาแล้วครับนะ
พี่ชายใหญ่สวัสดีครับ
แก๊ส เอามาเรียวเซนวันนั้น
ครับ
เราคุยแล้วใช่ไหมเรื่องเกี่ยวกับถ้าเกิดว่าได้รับความช่วยเหลืออะไรเงี้ยเราจะไม่ประพฤติตัวที่ไม่เหมาะสม
ครับ
ครับผม
อ่ะแล้วตอนนี้เรา รู้ใช่ไหมว่าเรื่องอะไรเรียกมาคุยเนี่ยไหนขอเหตุผลหน่อย
เรื่องอะไรครับ
เรื่องใช้คำพูดแบบปอกแขนไหนๆก็โง่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ผักอันนี้ใครพูด
พี่วินพูดคือ เหตุการณ์วันนั้นคือ อย่างที่
คือผมไม่อยู่ครับเดี๋ยวให้น้องเล่าเดี๋ยว
คือมันเป็นการอุ้มโจรนะครับนะแล้วก็ เรื่องวันนั้นคือพวกที่พวกผมโดนกันคือพวกผมตัวพวกผมแบบ ยืนพวกผมมาเห็นว่ายืนขึ้นมาแล้วแล้วตำรวจเขาดึงศพออกไปจากมือ แล้วพวกผมก็เลยจะชุบตำรวจขึ้นมาคุยคนหนึ่งผมก็เลยบอกว่าให้ชุบปอกขาวหรือปอกดำมาขึ้นมาคุยเพราะว่าเขาน่าจะคุยได้
ครับ
แล้วพี่เขาก็น่าจะร้อนเพราะเหตุการณ์นั้นด้วยเพราะว่าเขาดึงศพจากมือไปชุบอะครับ
เข้าใจ
ครับผม
ก็คืออย่างนี้เดี๋ยวอธิบายการทำงานของแป๊บนึงนะ <sighs> เชี่ยมึนหัววะ <coughs> เดี๋ยวอธิบายการทำงานของตำรวจกับหมอก่อนก็คือ ในกรณีของตำรวจ พี่บอกเขาไว้แล้วว่าให้เขา
ใช่แล้วใช่แล้ว
overlay ทิ้งไว้ถ้าว่าเรามีข้อสงสัยใช่ไหมเราสามารถที่จะไปขอดู overlay เขาได้อย่างสมมติในกรณีหมอเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะให้เขาทำแบบเดียวกันเลยก็คืออัด overlay ไว้เลยเราจะได้ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันว่าแบบเฮ้ยเนี่ยภาพอย่างงู้นอย่างนี้สายตาอย่างงู้นอย่างนี้คือ ดูจากหลักฐานได้เลยเราเข้าใจใช่ไหมครับประเด็นต่อมาเดี๋ยวต่อจากนี้มันจะเป็นอย่างนี้ละแต่ในส่วนประเด็นต่อมาเนี่ยก็เลยอยากจะขอความร่วมมือนิดนึงว่าก่อนที่จะ รู้ว่ามันมีเกี่ยวกับเรื่องผลได้ผลเสียเนาะ อันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องคาใจแล้วยังไม่ได้ชี้แจงขอโทษไว้ก่อน แต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวดูเป็น overlay ได้เลยถ้าเราสงสัยแต่ขอความร่วมมือนิดนึงว่าอย่าใช้คำพูดที่มันไม่เหมาะสม เข้าใจใช่ไหมครับเพราะว่ามัน
ได้ครับ
คืออย่างนี้ถ้าเกิดว่าสมมตินะอันเนี้ยพูดแบบแมนๆเลยแล้วกันถ้าสมมติมันเกิดกรณีแบบนี้ต่อเนื่องขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือหมอเนี่ยถ้าเกิดว่าวันหนึ่งไม่มีตำรวจหรือหมอเนี่ยเราก็เล่นไม่ได้นะถูกต้องไหม
ใช่ครับใช่ผมขอพูดในฐานะคนนำนะพอดีผมอาจจะบอก ประชุมตลอดทุกครั้งประชุมว่าจะด่ากับใครจะด่าแก๊งไหนเนี่ยผมไม่ว่าแต่ว่ากับหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นหมอตำรวจหรือว่าช่างเนี่ย ห้ามด่าเรื่องนี้ผมก็เพิ่งทราบมาเหมือนกันผมก็ไม่ค่อยพอใจเพราะผมเข้าใจว่า เมืองวัดนะครับมัน enjoy มันสนุกได้ด้วยเพราะว่ามีหน่วยงานให้เราทำงานดำเกือบ24ชั่วโมงหรือว่ามีหน่วยงานที่มีคุณภาพมีระบบสภาอะไรเงี้ย ผมก็เลยจะบอกน้องๆว่าห้ามด่าตลอดเรื่องเนี้ยผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันเดี๋ยว จะไปตักเตือนให้ครับนะอันนี้
โอเค
ขอโทษด้วยครับ
ได้เลยครับไม่มีปัญหา
ผมเข้าใจระบบของเมืองครับก็ต้องมีตำรวจผมเข้าใจขอโทษตำรวจด้วยครับ อันนี้ผมเพิ่งทราบเหมือนกันครับ
โอเคครับฝากด้วยนะฝากด้วย
ได้ครับได้
ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
เข้าใจครับเดี๋ยวผมจะไปตักเตือนให้ครับ
ได้เลยครับขอบคุณมากครับ
ครับขอโทษด้วยครับนะขอโทษด้วยครับตำรวจครับ
ค่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยพักผ่อนพักผ่อนไปน้องๆไปทุกคนพักผ่อนเลยครับ
ขอบคุณมากครับนะ
ครับโชคดีครับ
ไปเมื่อน้อง
สวัสดีครับ
เอาสภาจับคู่คุยแล้วฟังนะครับฟังให้ชัดเจนนะครับฟังให้ชัดเจนนะ ได้ยินแล้ว นิ้วได้ยินแล้วนิ้วกลุ่มไหนก็ได้นิ้วคิ้วขึ้นมา ติดอาวุธ ทุกประเภทตามยศที่ถือครองไว้นะครับติดอาวุธทุกประเทศเอ้ยทุกประเทศที่อะไรนะทุกประเภท แต่เงื่อนไขการใช้งานคืออย่าได้ลั่นเลยแม้แต่นัดเดียวถ้าไม่มีคำสั่งโดยตรงจากพี่ ติดเพื่อเตรียมความพร้อม ในการทำงานรอบต่อไป เข้าใจใช่ไหมครับ
รับทราบครับ
อย่าให้หลุดนะอย่าให้หลุดเอ้าแล้วพี่ฝากเรื่องไว้ด้วยพี่ๆเพื่อนๆ ไม่ว่าจะน้ำเงินหรือแดงนะพวกมึงทำงานร่วมกันแล้วพี่น้องกัน ช่วยกันเข้าใจใช่ไหม ฝากด้วยนะ
ทราบครับ
สำหรับวันนี้กูจรลีลี้ภัยละวู้ฮู้ ใครได้อยู่ก็อยู่กูไปเลยไอ้เฮีย แม่งแค่เกมไอสัตว์เอ้ย ทำไมมันต้องมาทำอะไรถึงขนาดนี้วันนี้แม่ง เหนื่อยชิบหาย